ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับ รถยนต์ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาบนท้องถนนครับ จะมี หก รุ่นที่เลิกผลิตและไม่ได้ไปต่อครับ คนที่มีอยู่ตอนนี้ครับ คุณกำลังถือของแรอยู่ในมือนะฮะ เพราะว่ามือหนึ่งจะไม่มีการขายแล้วนั่นเองครับ จะมีรุ่นอะไรบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ผมขอเริ่มต้นจากคุณปู่ก่อนแล้วกันนะครับ ในแบรนด์นิสสันครับ จะมีทั้งหมด สอง รุ่นที่เลิกผลิตและไม่ได้ไปต่อครับ หนึ่งในนั้นครับ ก็คือปู่แซยิกนิสสันมาร์ชนั่นเองครับ คุณผู้ชม นิสสันมาร์ชเนี่ยต้องบอกว่าลากยาวมากๆนะครับ ในโฉมปัจจุบันฮะ นิสสันมาร์ชครับ มีการเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบ นะครับ เรียกได้ว่าลูกเพิ่งคลอดครับ ตอนนี้ฮะ รถยังไม่ตกรุ่นนะฮะ ถ้าลูกเข้าอนุบาลหรือว่าประถมแล้วครับในปี สองพันสิบ ครับ นิสสันมาร์ชมีการเปิดตัวครั้งแรกครับ และก็เป็นรถยนต์ อีโคคาร์คันแรกของประเทศไทย เป็น อีโคคาร์ที่เข้าร่วมโครงการ อีโคคาร์เฟส หนึ่ง นะครับ รถยนต์ราคาถูกที่เรียกได้ว่าคันเล็กเข้าถึงง่าย แล้วก็ขับในเมืองได้อย่างคล่องตัวนะครับ ต่อมาครับในปี สองพันสิบสี่ ครับ นิสสันมาร์ชก็ได้มีการ Minor Change หนึ่งรอบนะครับ และก็ลากยาวตั้งแต่ตอนนั้นฮะ จนถึงปัจจุบันครับ ล่อเข้าไปเกือบ สิบ ปีแล้วครับนิสสันมาร์ชครับ ได้เวลาจากลาประเทศไทยครับ เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ คุณผู้ชม ทางนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยครับ ได้ยกเลิกการผลิตหรือว่าหยุดลายผลิตของนิสสันมาร์ชในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าไม่มีรุ่นใหม่แล้วนะครับ ใครถืออยู่ในมือเนี่ยของแรเลยนะฮะ แต่กลับกันครับคุณผู้ชม นิสสันมาร์ชเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยยังมีเจเนอเรชันใหม่อยู่นะครับ ก็ยังมีนิสสันมาร์ชตัว All New รวมถึงในปีนี้ครับจะมีนิสสันมาร์ชที่เป็น อี วี ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแถบทวีปยุโรปด้วยนะครับ นิสสันมอเตอร์ก็จะขายต่อในต่างประเทศนั่นเอง แต่ในไทยเลิกผลิตแล้วก็หยุดจัดจำหน่ายแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันถ้าหากคุณยังซื้อป้ายแดงมือหนึ่งอยู่ นั่นแหละครับ คือรถค้างสต็อกครับคุณผู้ชม อีกรุ่นหนึ่งครับ ก็คือน้องชายของ นิสสันมาร์ชครับ นิสสันโนตนั่นเองครับคุณผู้ชม นิสสันโนตเนี่ยมีการเปิดตัวครั้งแรกในปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ เรียกได้ว่า ห้า ปีหน่อยๆ เป็นรถยนต์นิสสันครับ ในโครงการ Eco Car Phase สอง นั่นเองครับ แต่นิสสันโนตครับ บอดี้จะใหญ่กว่านิสสันมาร์ชนิดหน่อยครับ แต่เครื่องยนต์นะจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกัน แรงม้าเท่ากัน แรงบิดเท่ากันเลยครับคุณผู้ชม ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ก็มีการขายมาตั้งแต่ปี หกสิบ ครับ สองห้าหกศูนย์ จนถึง สองห้าหกห้า ครับ หรือว่าปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาแล้วครับ จะเป็นปีสุดท้ายที่นิสสันโนตจะมีการทำการตลาดในประเทศไทยบ้านเราครับ ก็เพราะว่านิสสันมอเตอร์ประเทศไทยยกเลิกการผลิตอีกนั่นเองครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าตั้งแต่นิสสันโนตเปิดตัวมาเนี่ยในทุกๆเดือนครับ ไม่มีเดือนไหนเลยเข้าเป้าครับ ถึงว่าจะขายดีฮะคุณผู้ชมก็ยังดีไม่พอนั่นเองครับ ด้วยแรงม้าหรือว่าด้วยอัตราเร่งเองครับ มันก็คือนิสสันอัลเมร่าใน gen ก่อนหน้า หรือว่านิสสันมาร์ชใน gen ก่อนหน้าเปลี่ยน body เท่านั้นเองครับ ตัวเลือกของผู้บริโภคมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในยุคสมัยใหม่ นิสสันโนตอาจจะไม่ได้เป็นที่พอใจหรือเป็นที่ถูกเลือกของลูกค้ามากนักฮะ ในปีนี้ครับก็ได้หยุดการผลิตไปแล้วครับ คนที่มีนิสสันโนตอยู่ในมือ คุณก็กำลังถือของ rare อยู่เหมือนกันนั่นเองครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นฮะคุณผู้ชมในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับ รถยนต์ที่เป็นรถเล็ก ห้า ประตูของทางนิสสันมอเตอร์ตอนนี้ไม่มีจัดจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะครับเล็กสุดก็คือนิสสันอัลเมร่าฮะคุณผู้ชมใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นนิสสันคิกเลยครับที่เป็น ห้า ประตูไซส์เล็กเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นกันแล้วนะฮะในประเทศไทย ต่อมาครับในแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง Toyota ครับตัวที่เลิกผลิตไปแล้วและก็ไม่มีจัดจำหน่ายแล้วครับก็คือ Toyota Vios นั่นเองครับคุณผู้ชมใครเป็นแฟนคลับ Vios บ้าง Vios เนี่ยจริงๆเนี่ยประวัติเขายาวนานมากเลยนะครับมีการทำการตลาดในประเทศไทยมาเป็น สิบ ปีแล้วและเจเนอเรชันล่าสุดครับจะเป็นเจนสุดท้ายในประเทศไทยนั่นเองครับแต่ว่าในต่างประเทศคุณผู้ชมคือ Toyota Yaris Ativ ในบ้านเราเนี่ยมันคือ Vios ของเขานั่นเองครับพอมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยอาจจะทับลายการผลิตกันนะครับก็เลยจะมีแค่ Toyota Yaris Ativ เท่านั้นครับในประเทศไทยแล้วก็เจเนอเรชันใหม่ที่ออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าขายดิบขายดีมากๆนะครับถ้าเอามาคู่กันหรือว่าขายคู่กันเนี่ยอาจจะตีกันเองครับ Toyota Motor ประเทศไทยเลยจึงจะทำการตลาดเฉพาะ Toyota Yaris Ativ เท่านั้นครับนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฮะคุณผู้ชม Toyota Vios ที่คุณเห็นอยู่นั่นคือรถค้างสต็อกเหมือนกันครับ ค่ายญี่ปุ่นอีกหนึ่งค่ายแล้วกันนะครับคุณผู้ชมได้แก่ Honda ฮะ Honda ในปีนี้ครับมีการเลิกการผลิตไปแล้ว สอง รุ่นครับตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสอง ครับก็คือ Honda Jazz นั่นเองครับหนึ่งรถยนต์แฮชแบ็กที่อยู่คู่ประเทศไทยมานานมากๆครับแล้วก็เป็นขวัญใจขาซิ่งเนาะรวมถึงวัยรุ่นทั้งหลายครับอาจจะชอบมากๆครับสำหรับ Honda Jazz แต่ก็เสียใจด้วยนะครับทาง Honda ประเทศไทยครับได้ยกเลิกการผลิตไปแล้วครับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ฮะไม่ใช่เพราะว่าขายไม่ดีนะครับคุณผู้ชมก็เหตุผลเดียวกันคล้าย Vios ครับมันจะทับลายผลิตกันกับ Honda City Hatchback นั่นเองครับตัว City ครับก็จะมีอยู่ สอง รูปแบบเนาะก็จะเป็น สี่ ประตูซีดานฮะคุณผู้ชมแล้วก็เป็น ห้า ประตู Hatchback นั่นเองครับถ้ามี Jazz เข้ามาด้วยเนี่ยมันก็จะเป็น Hatchback สอง ตัวครับเปิดลายผลิต สอง ลายรถยนต์คล้ายกันราคาเท่ากันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีต่อทาง Honda มากนักครับเพราะฉะนั้นฮะ Honda ต้องตัดสินใจเลือกครับเทคโนโลยีที่สดใหม่กว่า body ที่สดใหม่กว่ารวมถึงยอดที่ขายได้อยู่เรื่อยๆสำหรับ Honda City ครับอาจจะต้องไปลงที่ Honda City Hatchback เองเพราะฉะนั้น Honda Jazz อาจจะต้องลาประเทศไทยไปในปีนี้ไปแล้วครับ อีกหนึ่งรุ่นครับที่เลิกทำการตลาดไปแล้วครับ แต่ว่ารุ่นอื่นๆก็ยังมีขายนะครับสำหรับ Honda Civic หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นั่นเองครับ จริงๆตัว อาร์ เอส เนี่ยก็น่าใช้นะฮะคุณผู้ชมออกมาขายเพียงช่วงช่วงเดียวเท่านั้นครับ และในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ เลิกผลิตไปเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้กลายเป็นของแรแล้วนะฮะสำหรับ หนึ่งจุดห้า Turbo ครับโฉมปัจจุบันครับ รหัสตัวถังก็คือ เอฟ อี ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมรุ่นย่อย หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส ที่มีขุมพลัง หนึ่งจุดห้า Turbo เป็นตัวท็อปสุดที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทฮะ มีการเปิดตัว Honda Civic อี เอช อี วี ทับเข้ามา น้องก็เลยจะต้องจากลากันนั่นเองครับ เป็นรุ่นไฮบริดตัวท็อปครับ ที่ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาทนั่นเองครับ ก็นับว่า Civic เอฟ อี ตัว หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นี้เป็นรุ่นย่อยที่มีอายุการทำการตลาดเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นฮะ ใครมีอยู่ในมือเนี่ยก็ของแรเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชม มาถึงแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าบ้างแล้วกันนะครับ ก็คือ Ora Good Cat สี่ร้อย ฮะ จากค่าย Great Wall Motor นั่นเองครับ จริงๆ รุ่นย่อยอื่นๆของ Ora Good Cat ก็ยังมีนะครับ แต่รุ่นที่เลิกทำการตลาดไปแล้วเนี่ยก็คือรุ่น สี่ร้อย Pro กับ Tech นั่นเองฮะคุณผู้ชม ยกเลิกการจำหน่ายไปแล้วครับ หลังจากขายมานานเพียงแค่ปีหน่อยๆนั่นเองครับอาจจะเป็นเพราะเรื่องการลดหย่อนภาษีด้วยนะครับ ที่หมดอายุอานามไปแล้วครับคุณผู้ชม แล้วก็มีรุ่นอื่นๆของ Ora Good Cat ครับ ที่เสริมเข้ามาและก็ทำการตลาดแทนที่รุ่นเดิมครับ คุณผู้ชมท่านไหนครับที่จะเลือกซื้อ Ora Good Cat ครับ อาจจะต้องดูดีๆนะฮะ เพราะว่ารุ่น สี่ร้อย Pro กับ สี่ร้อย Tech เนี่ยมันเลิกทำการตลาดไปแล้วนะฮะ หากคุณเข้าไปในโชว์รูมและยังมีขายเนี่ยคุณอาจกำลังจะได้รถค้างสต็อกนะครับคุณผู้ชมอาจจะต้องถามเซลล์ดีๆฮะระวังตัวสักนิดครับรถยนต์ไฟฟ้ากำลังเป็นเมตาใหม่ของประเทศเราในปีนี้นั่นเองครับ